หากว่าจะถามนะครับว่า ใครที่จะเป็นแชมป์โลกคนต่อไปในอนาคตของประเทศไทยดูทรงแล้วก็เป็นเรื่องที่ตอบได้ค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะว่าอันดับโลกของนักชกไทยก็อย่างที่ทราบกันดีว่ามีแต่ ลดลงไม่ค่อยมีเพิ่มขึ้นแต่ว่าหากว่าถามว่าใครที่จะได้ชิงแชมป์โลกเป็นรายต่อไปอันนี้ก็พอจะตอบได้นะครับเพราะว่ามีหนึ่งนักชกไทยของเราที่รั้งอยู่อันดับหนึ่งณขนาดนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง พักยก24 @PY24 ก็อย่างที่ผมได้บอกไปถ้าจะถามว่าใครจะได้เป็นแชมป์โลกคนต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะฟันธงค่อนข้างยากแต่ว่าหากว่าถามว่าใครจะได้ชิงแชมป์โลกเป็นคนต่อไปเนี่ยอันเนี้ยพอจะตอบได้อยู่นั่นก็คือทางด้าน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางด้าน น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ นี่มีอันดับโลกทั้ง4สถาบันเลยนะก็คือติดอันดับโลกทั้ง4สถาบันหลักเลย ที่เป็นความหวังจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นสายของ WBC เพราะว่า น็อคเอาท์ นี่รั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็แชมป์โลกณปัจจุบันก็เป็นนักชกฟิลิปปินส์ก็คือทางด้านเมลวินเยรูซาเล็มเนาะก็มีโอกาสที่ทางเพชรยินดีอาจจะเจรจานำมาจัดที่ไทยหรือว่าไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นหรือว่าฟิลิปปินส์อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกในอนาคตเร็วๆนี้ก็คือใกล้เคียงที่สุดละ ส่วนในสายอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่น WBO อันดับ 4 WBA อันดับ 5 แล้วก็ IBF อันดับ 7 ก็คือมีอันดับโลกทั้ง 4 สถาบัน แต่ว่าที่ได้ลุ้นที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นในสายของ WBC อย่างที่ผมได้บอกไปเพราะว่ารั้งอยู่ที่อันดับหนึ่งแล้วก็แชมป์โลกก็เป็นนักชกฟิลิปปินส์การจัดอะไรพวกนี้มันก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆส่วนคนอื่นๆที่จะได้ชิงแชมป์โลกเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันชั่วโมงนี้อันดับโลกของนักชกไทยเนี่ยก็คือดูริบหรี่เป็นอย่างมากอย่างธนัญชัยก็รั้งอยู่อันดับ 7 อันดับ 8 ในสายของWBC เงี้ยWBC WBA เงี้ยส่วนคนอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่อันดับ 10 กว่าอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะลุ้นค่อนข้างยากที่น่าลุ้นจริงๆเนี่ยก็ มีลุ้นเพียงแค่2คนเอาง่ายๆชั่วโมงนี้ก็มีทางด้านน็อกเอาท์กับทางด้านธนัญชัยแต่ว่าธนัญชัยก็ดูทรงแล้วแชมป์โลกเขาเปลี่ยนเอวไปแล้วเนาะก็คือเป็นนักชกจากสหรัฐอเมริกาการที่ธนัญชัยจะได้ชิงแชมป์โลกกับมวยตัวเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากหากว่าเคนชิโร่เทจิยังเป็นแชมป์โลกอยู่ก็ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเรียกธนัญชัยไปชิงแชมป์ด้วยแต่ว่าณปัจจุบันก็นั่นแหละครับแชมป์โลกอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วเขาก็ไม่น่าจะดึงนักชกไทยไปชกเร็วๆนี้นะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมแล้วก็น่าจะเป็นจริงตามนี้ด้วยส่วนทางด้านน็อกเอาท์เนี่ยก็นั่นแหละครับน่าจะได้ลุ้น ได้ชิงไวที่สุดก็ลุ้นแล้วกันว่าจะได้ชิงเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่คิดว่าไม่เกินภายใน ปีหน้าเนี่ยเอาให้เต็มที่ประมาณกลางปีน็อกเอาท์น่าจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลก ภาคบังคับเพราะว่ารั้งอยู่อันดับหนึ่งเนาะในสายของ WBC แล้วณปัจจุบันน็อกเอาท์ก็ เป็นแชมป์ ของ WBC เอเชียในรุ่นนี้ด้วยครับ